อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ทำความรู้จักกอนซาโล รามอส ศูนย์หน้าฟอร์มดุที่กำลังตกเป็นข่าวกับปีศาจแดง กอนซาโล รามอสโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ และแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในศึกฟุตบอลโลก โดยการกดแฮตทริกช่วยให้โปรตุเกสเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนหน้านี้แข้งวัย 21 ตะบันประตูกับต้นสังกัดเบนฟิก้าไปแล้ว 14 เม็ด กับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 21 เกม เราจึงอยากพาไปรู้จักกับกองหน้ารายนี้ที่แมนยูกำลังให้ความสนใจ กอนซาโล รามอสเกิดที่เมืองทางตอนใต้ของประเทศโปรตุเกส รามอสได้เข้ามาเป็นผลผลิตเยาวชนของสโมสรเบนฟิก้าเมื่อปี 2013 ก่อนจะถูกเลื่อนไปเล่นกับทีมเบนฟิก้าบีในปี 2019 และขยับไปเล่นกับเบนฟิก้าชุดใหญ่ในปีถัดมา รามอสเริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรเมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 กอนซาโล รามอสเป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติโปรตุเกสระดับเยาวชน โดยเป็นตัวแทนของประเทศในรุ่นอายุต่างๆ ซึ่งรวมถึงทีมอายุไม่เกิน 19 ปี ที่ได้รองชนะเลิศจากการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี 2019 และทีมอายุไม่เกิน 21 ปี ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปปี 2021 เขาเปิดตัวในระดับนานาชาติกับทีมชาติชุดใหญ่ในปี 2022 แล้วค่อยๆสร้างผลงานให้กับตัวเองมาเรื่อยๆ กอนซาโล รามอสตกเป็นข่าวว่าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจตั้งแต่ก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้น และกลับมาเป็นข่าวอย่างหนักอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากสื่อดังระดับโลกอย่าง ESPN ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังต้องการเสริมแข้งให้มาทำหน้าที่แทนคริสเตียโน โรนัลโดในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้เปิดการเจรจาในช่วงที่ผ่านมา หลังรามอสสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมที่กาตาร์และมีข่าวถูกโยงกับแมนยูไนเต็ด ลุยส์ คอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้าได้ออกมาเผยราคาทันที และยืนยันว่าสโมสรไม่มีแผนจะขายดาวยิงคนสำคัญในเดือนมกรา ยกเว้นว่าทีมดังจากเมืองผู้ดี พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า 103 ล้านปอนด์ แต่อย่างไรก็ตาม แข้งวัย 21 ก็ยังมีสัญญาเหลืออยู่กับเบนฟิก้าจนถึง 30 มิถุนายน 2026 และถ้าหากช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะมาถึง แมนยูต้องการกอนซาโล รามอสเข้ามาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด การเซ็นสัญญาครั้งนี้อาจเป็นดีลทุบสถิติสโมสรเลยก็เป็นได้ เดอะซัน แท็บลอยด์ของอังกฤษรายงาน ดาวิด เดเคอาไม่ต้องการรับค่าเหนื่อย 9 ล้านปอนด์ต่อปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอ แต่ก็ยังอยากอยู่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป แมนยูไนเต็ดยืนกรานชัดเจนว่าต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยลง นั่นทำให้เดเคอาต้องประนีประนอมเพื่อหวังได้รับสัญญาฉบับใหม่ ปัจจุบันเขารับอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมากที่สุดในทีม เดเคอาไม่มีแผนย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในปีหน้า แมนยูก็อยากเก็บเขาไว้ใช้งานต่อไป แต่ข้อเสนอล่าสุดอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งน้อยกว่าคาเซมิโร่และลาเฟวาราน ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แมนยูไนเต็ดหวังจะประนีประนอมด้วยการเพิ่มโบนัสให้ แต่เดเคอารู้สึกว่า เขาไม่ควรถูกขอให้ลดค่าเหนื่อยมากจนเกินไป อย่างไรก็ตาม เดเคอาและแมนยูไนเต็ดก็ยังมั่นใจว่าจะหาจุดกึ่งกลางที่ยอมรับได้ โดยทั้งสองฝ่ายต่างกระตือรือร้นที่จะต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีก 3 ปี เอริก เทนฮากยืนยันอยากเก็บอองโตนี่ มาซิยาวอยู่ในทัพแมนยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้า แม้มีข่าวว่าพวกเขาต้องการกองหน้าระดับโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางให้แฮร์รี่เคนหัวหอกของท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนเป็นเป้าหมายหลัก โดยมีวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลีและกอนซาโล รามอสของเบนฟิก้าอยู่ในข่ายเช่นกัน แต่การทุ่มซื้อหัวหอกระดับท็อปไม่ได้หมายความว่ามาซิยาวจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเทนฮากยืนยันว่าเขายังต้องการเก็บหัวหอกรายนี้ต่อไป แต่กังวลเรื่องความฟิตของนักเตะ เมื่อถูกถามว่ามาซิยาวจะยังอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ เทนฮากตอบว่า จากมุมมองของผมแล้วแน่นอน มันยากที่จะพูด เพราะการบาดเจ็บบอกเป็นอีกอย่าง ผมอยากให้เขาอยู่ต่อ เพราะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขามีคุณสมบัติเล่นฟุตบอลระดับท็อปอย่างแน่นอน และเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์ ทีมของเราก็จะเล่นได้ดีขึ้น เทนฮากเชื่อว่ามาซิยาวสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก แต่มองว่าแค่รายนี้คือศูนย์หน้าตัวเป้ามากกว่า และหวังว่าเขาจะสามารถปลดจากอาการบาดเจ็บได้ คริสเตียนโฟกกูรูฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่า ดานิโอโม เพลย์เมเกอร์ทีมชาติสเปนของเอเบเรซิกในบุนเดสลีกาเยอรมัน สนใจจะย้ายไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีก แม้เป้าหมายหลักคือการย้ายกลับไปเล่นกับบาร์เซโลนาก็ตาม ปัจจุบันดาวเตะสเปนวัย 24 เหลือสัญญากับไลป์ซิกถึงปี 2024 เท่านั้น และยังไม่มีการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด ซึ่งเจ้าตัวก็มีความกระตือรือร้นจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนา แต่ก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน ฟอกกล่าวว่า มิดฟิลด์ในบุนเดสลีกาอีกคนที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากจากทีมในพรีเมียร์ลีกก็คือดานี่โอโม เขาอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนา แต่ก็ไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในลีกอังกฤษ และแมนยูไนเต็ดก็เป็นที่สนใจของเขาเช่นกัน เดิมทีข้อตกลง 2 ข้อได้รับการตกลงในการเจรจารอบแรกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว คือค่าฉีกสัญญาประมาณ 70-75 ล้านยูโร สำหรับสโมสรใดก็ตามที่อยากได้ตัวเขา และอีกหนึ่งคือค่าฉีกสัญญาประมาณ 60 ล้านยูโรสำหรับสโมสรในสเปน แต่ในฤดูกาลนี้ได้ดำเนินไปแล้ว ไลป์ซิกก็กำลังมองไปยังฤดูกาลต่อไป ซึ่งค่าฉีกสัญญามันอาจไม่เป็นผลแล้ว และความกังวลของพวกเขาคือโอโมจะย้ายทีมในวัน deadline ซึ่งจะทำให้หาคนมาแทนไม่ทัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นดานิเอล โอโมอาจจะต้องอยู่กับไลป์ซิกต่อไปอีก1 ปี มาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางทีมชาติออสเตรีย มีโอกาสเซ็นสัญญาถาวรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากบาเยิร์นมิวนิกยอมลดค่าตัวจาก 25 ล้านปอนด์ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีความชัดเจนเรื่องอนาคตของซาบิเซอร์ ที่ยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีสัญญาเช่าแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น ซาบิเซอร์มีผลงานที่น่าประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาสวมชุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก ก็มีความปรารถนาที่จะเก็บกองกลางทีมชาติออสเตรียให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ก่อนหน้านี้บาเยิร์นมิวนิก ที่มีการแต่งตั้งเทรนเนอร์คนใหม่โทมัส ทูเคิลก็แสดงความชัดเจนแล้วว่าจะไม่ขัดขวางการอำลาทีมถาวรของซาบิเซอร์ แต่ก็จะไม่ปล่อยในราคาถูกๆอย่างแน่นอน ค่าตัวที่เสือใต้ต้องการอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์ เพราะกองกลางรายนี้ยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรอีก 2 ปี อย่างไรก็ตามดูเหมือนค่าตัว 25 ล้านปอนด์จะสูงเกินไปสำหรับแมนยูไนเต็ดที่ต้องการต่อรองราคาให้ลดลงมา จึงจะสามารถเซ็นถาวรกับซาบิเซอร์ จากบาเยิร์นมิวนิกให้เสร็จสิ้นโดยเร็วได้ เดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษรายงาน คาเซมิโร่พร้อมจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนครบสัญญาและจะแขวนสตั๊ดกับปีศาจแดง กองกลางทีมชาติบราซิลย้ายเข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นนี้ และก้าวมาเป็นกำลังสำคัญในทีมของเอริกเทนฮาก พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและยังลุ้นแชมป์อีก 2 รายการ ทั้ง FA คัพและยูโรปาลีก รวมถึงอยู่ในท็อป 4 พรีเมียร์ลีก จากรายงานของสื่อดังผู้ดีเผย มิดฟิลด์วัย 31 ที่เซ็นสัญญากับปีศาจแดงไปจนถึงปี 2026 พร้อมออปชั่นอีก 1 ปี เมื่อถึงเวลานั้นจะอายุ 35 และเจ้าตัวก็พร้อมจะแขวนสตั๊ดกับสโมสร ออสการ์ ลีบอต เอเย่นต์ของคาเซมิโร่ให้สัมภาษณ์กับ The Guardian ก่อนหน้านี้ว่าคาเซมิโร่เซ็นสัญญา 4 ปี บวกกับอีก 1 ปี เขามาเพื่อคว้าแชมป์ เดือนนี้เป็นอะไรที่ยากลำบาก แต่เขาไม่มีเรื่องอื่นอยู่ในหัว